3 เทคนิคสร้างยอดขายบนออนไลน์ฉบับมือใหม่ค่ะ เคล็ดลับแบบตั้งแต่พื้นฐาน คือคุณจะต้องได้ลูกตาคนก่อนนะคุณจะต้องได้สายตาจากคนก่อน ซึ่งในออนไลน์ตอนนี้มันมีคนแย่งกันขายเยอะมาก การที่คุณจะได้ลูกตาหรือว่าสายตาจากคนได้เนี่ย คุณจะต้องมีเทคนิคที่วันนี้ครูจะบอกนะ3เทคนิคเนี่ยเพื่อดึงดูดสายตาคนให้มาอยู่ที่ตัวเราก่อน พอมีคนดูเราเยอะขึ้นมากขึ้น นั่นแหละค่ะจะทำให้ยอดขายของเราโตตามไปด้วยนะคะ ซึ่งเทคนิคแรกในวันนี้ที่ครูจะบอกนะคะ คือเทคนิคที่คนที่เข้ามาทำออนไลน์พลาดมากที่สุดเลย นั่นก็คือการที่เวลาเราออกมาอยู่หน้ากล้องแล้วหน้าเรามืดค่ะ หาไฟหาแสงอะไรนะมาใส่หน้าเราให้มันสว่าง พอออกจอออกกล้องแล้วมันเห็นชัด คนเขาก็อยากดูอยากมอง ข้อแรกก็คือคุณจะต้องมีแสงที่เพียงพอ แสงที่เพียงพอในที่นี้นะคะ หมายถึงว่าแสงที่ดีที่สุดเลยนะ คือแสงธรรมชาติ แสงที่สวยที่สุดนะ คุณเอาหน้าเข้าไปใกล้ๆหน้าต่างหันหน้าเข้าหาหน้าต่างก็ได้ แล้วเอากล้องอยู่ตรงข้ามกับคุณ เพื่อให้แสงจากหน้าต่างเนี่ยมันเข้าหน้า ข้อที่2นะคะ นั่นก็คือไฟนอกจากไฟธรรมชาติแล้วนะคะ ก็คือไฟจาก หลอดไฟเนี่ยแหละค่ะ หลอดไฟจะเป็นชนิดไหนก็ได้นะ คุณก็ลองดูเอาถ้าเป็นไฟแบบ ring light มันก็จะความสว่างต่ำหน่อย เป็นไฟ softbox มันก็จะสว่างมากขึ้น แต่ก็ต้องดูว่ามันจะทำให้หน้าเป็นแบบแสงมันแข็งไหม แต่ว่ามันไม่ซีเรียสอะคือต่อให้คุณมีแสงที่ไม่ได้นวล มันก็ดีกว่าการที่ไม่มีแสง แต่ถ้าเป็นมืดๆเนี่ยต่อให้แบบหน้าเนียนมากเลยค่ะครูไม่มันเลยนะคะ ไม่มีความมันวาวเลย แต่มองไม่เห็นจ้า คนก็ไม่ดูต่อนะคะ เขาก็ เลื่อนนิ้วหนีนะคะ เพราะว่ามีคนรอส่งคอนเทนต์หรือว่าส่งโพสต์ให้เขาอีกเป็นร้อยๆโพสต์ในหน้าจอเขา เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยนะคะ คือห้ามหน้ามืดเด็ดขาดนะคะ โดยเฉพาะลูกศิษย์ครูบีลีฟนะคะ ข้อต่อไปนะคะที่จะทำให้เราดึงดูดสายตาของคน คือว่าทุกวันนี้เขาดูจอเนี่ย เขาจะเลื่อนแบบนี้ใช่ไหมวิธีการหนึ่งที่จะทำให้เขาหยุดอยู่ที่หน้าจอของเราที่ไหลผ่านมาในเฟซหรือในฟีดของเขาได้เนี่ยนะ นั่นก็คือการที่เราจะต้องทำยังไงให้ ภาพที่เราส่งออกไปเนี่ยมันโดดเด่น วิธีที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือการใช้สีค่ะ ใช้สีสัน เพื่อที่จะดึงดูดเขาว่า ฉากนี้นะจ๊ะมันไม่ใช่สีขาวดำที่แบบซีดๆมืดๆทึมๆนะจ๊ะมันมีอะไรที่แบบเด่นขึ้นมา stand out ออกมาจากภาพ คือยกตัวอย่างเช่น อย่างวันนี้ครูก็จะมีแบบ ตรงนี้ใช่ไหมคะเป็นสีแดงๆนิดนึง ทีนี้ครูก็ใส่อันนี้เข้ามา เพื่อเพิ่มสีสันเข้ามาบนหน้าจอนี่ก็จะอยู่กลางจอพอดีเลยใช่ไหมคะบริเวณตรงนี้นะเนี่ยแหละก็เป็นเทคนิคที่สำคัญมากเลยที่ จะทำให้มันดึงดูดได้ก็คือสีสันโดยเฉพาะสีสันของเสื้อผ้าเพราะว่ามันจะเป็นจุดกลางจุดสายตาจุดกลางภาพพอดีเลยหรือสีสันบนใบหน้าเราเนี่ยนะคะเคล็ดลับมันอยู่ที่ว่าโอ้ยเคล็ดลับนี้แพงมากนะถ้าเราแต่งหน้าปกติในชีวิตประจำวันเนี่ยมันอาจจะพอดีแล้วแต่พอเราออกกล้องเนี่ยมันจะ drop ลงไปอีก step หนึ่งเพราะฉะนั้นการแต่งหน้าออกกล้องจะต้องแต่งเข้มขึ้นกว่าในชีวิตประจำวันประมาณ 30% เพื่อให้สีที่มันออกไปในหน้ากล้องเนี่ยมันนวลพอดี มันจะไม่ได้ดูโอเวอร์นะเวลาออกกล้องนะเพราะฉะนั้นต้องแต่งเผื่อไปด้วยนะจ๊ะและข้อที่3ข้อนี้คือหัวใจสำคัญอีกข้อหนึ่งที่หลายคน ทำไม่ได้นั่นก็คือการฝึกฝนบ่อยๆค่ะเวลาเราออกหน้ากล้องบ่อยๆออกแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกทำซ้ำเรื่อยๆวันแรกๆเราอาจจะยังพูดไม่ได้คล่องมาก คนดูแล้วอาจจะรู้สึกว่าขัดๆรู้สึกดูแล้วไม่สบายใจแต่พอเราได้เริ่มฝึกพูดไปเรื่อยๆเราคล่องขึ้นชำนาญขึ้นเริ่มมีเป็นธรรมชาติของตัวเองมากขึ้นเวลาคนเขามาดูเขาก็จะรู้สึกว่าสบายตาดูแล้วรู้สึกว่าเข้าถึงได้ง่ายดูแล้วรู้สึกเขาเห็นถึงความเรียวในตัวคุณที่คุณพูดหรือสื่อสารออกไปการฝึกฝนเท่านั้นค่ะที่จะทำให้คุณสามารถพูดได้ชำนาญมากขึ้นเก่งขึ้นไม่มีวิธีการอื่นการที่คุณใช้วิธีการเรียนรู้ให้มากเนี่ยนะมันก็ยังไม่เท่ากับการไปลงมือทำหรือการฝึกฝนด้วยตัวเองจริงๆเพราะฉะนั้นนะคะ3เทคนิคนี้เป็นจุดเริ่มต้นของคนที่อยากเริ่มทำออนไลน์ด้วยการเอาหน้ามาออกกล้องและ ต้องการได้สายตาจากผู้คนเพื่อเพิ่มยอดขายให้ตัวเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะใครที่ได้ประโยชน์จากคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะก็อย่าลืมกดติดตามเพจครูบีลีฟเอาไว้ด้วยนะคะครูจะมีเทคนิคในการทำออนไลน์อีกเยอะมากกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ